ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็มาเก็บผักบุ้งนะครับ ที่อยู่ ในนานะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ นี่เลยครับ ได้ผักบุ้งนะครับหนึ่งกำนะครับ กำใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไป นะครับทำกับข้าวนะครับกินนะครับ โอ้กินได้หลายมื้อนะเนี่ยเราก็จะแช่น้ำเอาไว้นะครับ ผักบุ้งแช่น้ำเอาไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะ ทำให้ มันโตได้อีกนะครับ อ่าทุกคน นี่นะครับ ผักบุ้งนะครับหนึ่งกรัมนะครับ ทุกคน ถือว่าเยอะนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคน นะครับ เก็บจากนาของตัวเองนี่แหละนะครับ นี่บรรยากาศกบเขียบเขียดร้อง อ๋อ บรรยากาศดีดีนะครับ อืม